สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ มาเจอกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ นี่นะครับ เจอกับเจ้าอ่างนะครับ เดี๋ยวเอาเจ้าอ่างออกฝึกอีกนะครับผม ตอนนี้ก็เข้าพเนียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ เจ้าอ่างเป็นนกสองกุกเต็มนะครับ เสียงกลางไปใหญ่นะครับ อ่างสูงสุดนะครับ ถึง6คำนะครับ โอเคครับ เจอกันที่หมายครับผม นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่เจ้าอ่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาลุ้นกันว่าเจ้าอ่างจะหมานหรือเปล่าครับ โอเคครับ ลุ้นกันยาวๆครับผม นี่นะครับ โอ้เจ้าอ่างหมานแล้วนะครับ จัดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ลงมาให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นลูกนกหรือว่าเป็นนกเขาไฟนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเอาลงมาก่อนนะครับ ไม่มีที่ตั้งกล้องเนาะ หมานนะครับหมานนะครับ เจ้าอ่างหมานนะครับ เดี๋ยวนะครับ นู่นนะครับดิ้นปั๊บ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 อยู่นู่นนะครับ หาที่วางก่อน หาที่วางยากจังเลยเนาะ โอเค ได้ประมาณนี้นะครับนู่นนะครับนู่นนะครับดิ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่นู่นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเอาลงมาให้อาจารย์ท่านได้ชมกันนะครับ โอ้หมานจริงเลยอ่ะ จัดนะครับ โอ้เป็นนกเขาไฟนะครับ เป็นดิวตันนะครับ จะอ่างจัดของดีอีกแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะเอา ไว้อาจารย์ทุกท่านชมกันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวพาอาจารย์ทุกท่านมาชม ตัวตนใกล้ๆนะครับ นี่นะครับเจ้าอ่างครับ หมานะครับเจ้าอ่างครับ เลยตัวที่3นะครับ โอ้ ไม่รู้ ถูก ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับพอดีผมใส่ไว้แล้วผมก็ไปทำงานนะครับ โอ้ปีกแตกเลยครับ นี่นะครับ อาจจะได้ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ โอ้โห ตะเขียบ ห่างครับตัวเมียครับ เอาอ่างเอา ตัวเมียครับตัวเมีย ตะเขียบห่างครับ เอาอ่างเร็ว อีกน้อย เร็ว โอเคครับ เดี๋ยวปล่อย คืนสู่ธรรมชาตินะครับ ไปแล้ว เจ้าอ่างหมานแล้วนะครับนี่นะครับตัวตนเจ้าอ่างนะครับ ก็ อาจจะได้เก็บเขาเลยนะครับ ฝึกเบาๆนะครับวันนี้ครับ โอเคครับเก็บเจ้าอ่างก่อนนะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็จะเก็บเจ้าอ่างก่อนนะครับ หลังจากที่จัดของดีวันนี้ครับ ไม่ได้เลี้ยงนะครับปล่อยแล้วครับ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วนะครับผม มาไม่ได้ยินเสียงด้วยครับผมใส่ไว้แล้วผมก็ไปทำงานนะครับ ออกมาก็ดิ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ครับโอเคครับเก็บเจ้าอ่างก่อนนะครับ อ่างเร็ว เจ้าอ่างเข้ากรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ากรงของเจ้าคำไหลนี่นะครับ นี่ครับ จัด1แต้มนะครับวันนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะ พาอาจารย์ทุกท่านไปชม นกที่ผมเอาออกอาบแดดนะครับนกใหม่นะครับ โอ้ได้ยินเสียงเรียกแล้วนะครับ โอเคครับ ไปชมกันเลยครับผม นี่แหละครับก็จะพาอาจารย์ทุกท่านมาชมนกใหม่นะครับ เพิ่งย้ายมาอยู่กับผม ได้3 วันนะครับ ขันแล้วเรียกแล้วนะครับ นำเข้ามาใหม่นะครับ เป็นเสียง เสียงเล็กนะครับ เสียงกลางๆดงนะครับ เสียงกลางดงครับ ตัวนี้ครับ เป็นนกหนึ่งกุกนะครับที่ได้ยินนะครับ เสียงนกจะไม่เร็วนะครับ นกเนิบๆนะครับตัวนี้ หัดโยนเรื่อยๆแล้วก็เรียกเรื่อยๆนะครับ คารมยังไม่แน่ใจนะครับ ว่ามีคารมหรือเปล่าครับ เพราะว่าได้ยินแต่เสียงเรียกโล่งๆนะครับ ยังไม่มีได้ยินเสียงขัดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะพาอาจารย์ทุกท่านไปชม เจ้าสองนะครับ เจ้าสองกุกห้อยนะครับ อาบแดดทุกวันนะครับ เป็นนกพร้อมฝึกนะครับ โอเคครับไปครับ ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านไปชมเจ้าสองกุกห้อยนะครับ อาบแดดอยู่ตรงนี้นะครับ ยืดเส้นยืดสายนะครับ เสียงเล็กจวดๆนะครับสองกุกยาวๆนะครับ นานๆจะมีกุกมาแกมนะครับ อารมณ์บางๆนะครับตัวนี้ครับ นานๆจะมีขัดทีนะครับ นี่นะครับเขาก็จะยืดเส้นยืดสายเกือบทุกวันนะครับ อาบแดดเกือบทุกวันนะครับสำหรับเจ้าสองกุกห้อยนะครับ เป็นนกพร้อมฝึกนะครับ ยังไม่เข้าพเนียดนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวจะพาอาจารย์ทุกท่านไปชมขุนพลตัวต่อไปครับผม นี่นะครับ ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านมาชมเจ้าอ่างนะครับ หลังจากที่จัด1แต้มนะครับ วันนี้ครับ ผมก็จะให้มายืดเส้นยืดสายตรงนี้นะครับ อาบแดดนะครับ หลังจากที่เจ้าคำไหล ย้ายบ้านใหม่ย้ายนายไปอยู่กับนายใหม่นะครับ ก็ เอาเจ้าอ่างนะครับ มาใส่กรงเขานะครับ นี่นะครับ ตัวตนของเจ้าอ่างนะครับ เป็นนกคาลมนะครับ เจ้าอ่างครับ คาลมครบเครื่องนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะพาอาจารย์ทุกท่านไปชม ขุนพลตัวต่อไปครับผม ครับก็จะพาอาจารย์ทุกท่านมาชม นกใหม่นะครับ ได้ประมาณเดือนกว่าๆเกือบ2 เดือนนะครับ แต่ขันแล้วนะครับ ขันแล้วเรียกแล้วนะครับ ตัวนี้ เสียงกลางๆนะครับ เสียงกลางไปใหญ่นะครับผม เป็นนกหนึ่งกุกนะครับ ครับ สนับปีกหนาๆครับ สนับปีกแน่นๆนะครับตัวนี้ ครับดูใกล้ๆนะครับ นกเริ่มนิ่งแล้วนะครับ สายเมืองจะขึ้นเร็วนะครับ สายเมือง ก็จะ ไม่ค่อยกลัวไม่ค่อยดิ้นพุบพับพุบพับเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาจะอยู่กับ รถอยู่กับคนนะครับ ตัวนี้มีของดีด้วยนะครับมีบัวแต้มด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้อาจารย์ทุกท่านชม มีเป็นขีดลำๆนะครับ บัวเขานะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็จะลาอาจารย์ทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่องนกเขาใหญ่สาย 2ด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม